สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมบูรณ์บุญธรรม รหัสนิสิตหกห้าสามหกสี่เก้าศูนย์เก้า วันนี้จะมานำเสนอคำสั่งการวนรอบนะครับ หรือ loop นะครับ loop เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการวนรอบทำให้เราสามารถเขียนคำสั่งเพียงชุดเดียว แต่สามารถใช้งานได้ซ้ำๆกันหลายครั้งตามสภาพเงื่อนไขที่กำหนด ในภาษา C มีคำสั่งการวนรอบให้เลือกใช้ สาม แบบนะครับ คือ หนึ่ง. คำสั่ง while สอง. คำสั่ง for สาม. คำสั่ง do while while statement นะครับ รูปแบบนะครับก็คือ while แล้วก็ใส่เงื่อนไขนะครับ ใส่ชุดคำสั่งนะครับ backslash backslash แล้วก็ loop body ชุดคำสั่ง loop body นะครับ อาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆคำสั่ง อยู่ในปีกกานะครับ หรืออาจเป็นคำสั่งว่าง การควบคุมการวนรอบนะครับ เงื่อนไขที่ใช้ในการวนรอบนะครับ สามารถมีการตรวจสอบได้ สอง ประเภทคือ หนึ่ง. การนับจำนวนรอบด้วยตัวแปรควบคุม เราจะสามารถรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า สอง. การทำซ้ำหรือวนรอบจนกว่าเหตุการณ์ที่กำหนดบังเกิดขึ้น เราไม่อาจรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า การหยุดการวนรอบถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง Count Controlled Loop นะครับ ขั้นตอนที่จำเป็น คือการให้ค่าเริ่มต้นตัวแปรควบคุม กำหนดเงื่อนไขที่ใช้ตรวจสอบ ปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุม สาม ขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆ ถึงจำนวน m นะครับ จะเป็นชุดคำสั่งแบบนี้นะครับ โน้ตนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวแปรใดคือตัวแปรควบคุมจำเป็นที่จะต้องรู้ค่าของ i และ n ก่อนที่จะสามารถประเมินเงื่อนไขว่า i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ สาม นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้า user ใส่ค่า n เท่ากับ ศูนย์ จากตัวอย่างนี้ตัวแปร sum ควรจะต้องมีการให้ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ทำไมนะครับ ห้า. สามารถจัดรูปแบบโครงสร้างการวนรอบได้หลายวิธีที่ให้ผลลัพธ์เหมือนกัน ตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ Event Controlled Loop นะครับ จะทำชุดคำสั่งจนกระทั่งตัวแปรควบคุมมีค่าเท่ากับค่าเฉพาะที่กำหนด ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการหาผลรวมของชุดข้อมูลจำนวนเต็มบวกกำหนดค่าเฉพาะที่กำหนดนะครับ อาจใช้ค่าลบหนึ่งหรือลบเก้าแต่ไม่ควรใช้ค่าบวก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นค่ามากนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นข้อมูลจริงที่ต้องการใช้ในการประมวลผลก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หาค่า min จาก A B C นะครับ อันนี้คือการหาไฟ finding minimum นะครับ ก็คือ หนึ่ง รับค่า value ตัวแรกนะครับ สอง กำหนดให้ min มีค่าเท่ากับ value ตัวแรกนะครับ สาม loop ขณะที่ value ไม่เท่ากับลบหนึ่งถ้า value น้อยกว่า min ให้ min เก็บค่า value ไว้แทนตัวเก่า รับค่า value ตัวต่อไปนะครับ สี่ แสดงค่า min อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการหา minimum นะครับ อันนี้คือ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเราต้อง set sum to zero set count to zero enter first value นะครับ แล้วก็ใส่ค่าตามนี้เลยนะครับ คือการหา average อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ more sample นะครับ มีข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ใช้เฉพาะเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรนะครับ ตามตัวอย่างด้านบนเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเกมทายใจนะครับ เราก็จะเขียนโค้ดตามนี้เลยครับ อันนี้คือตัวอย่างเหมือนกันครับ มันเป็นตัวอย่างนะครับ Pattern of a nested loop นะครับ ก็คือจะเป็นตามนี้เลยครับ จากคำถามนะครับ question นะครับ ให้พิจารณาว่า loop ในโปรแกรมนี้จะเกิด infinity loop หรือไม่ เพราะอะไรนะครับ ดูจากโค้ดครับ แล้วก็ include stdio.h มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ int main นะครับ เราไม่ได้ใส่อะไรครับ แต่เราให้ int i เท่ากับ สี่ นะครับ k เท่ากับ หนึ่ง sum เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เราก็ให้ y เป็น i นะครับ จากตัวอย่างนะครับ loop ในโปรแกรมนี้นะครับ จะเกิด infinity loop ครับ เพราะว่าค่า k นะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ